สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะมาอัปเดตไอเทมค่ะทุกคน อันนี้นะคะทาง UGC Creator เนี่ยเขาได้ออกมาประกาศค่ะว่าเขาเนี่ยจะนำของฟรีมาแจกค่ะจำนวน 5,000 ชิ้นนะคะ ซึ่งเจ้าตัวไอเทมดังกล่าวนะคะทุกคนจะเป็นอันนี้เลยค่ะ Anime Tails Pin นะคะ โดยจะเป็น pin นะคะเอาไว้ติดที่อกค่ะ แต่ของเรานะคะเป็นตัวเล็กค่ะ มันก็เลยจะไปอยู่ข้างๆแบบนี้นะคะสำหรับเวลานะคะทุกคนเมื่อเราเทียบแล้วเนี่ยเป็นเวลาของไทยนะคะ จะเป็นเวลาตี 5ค่ะ ของวันที่ 12 เมษายนนี้นะคะ วิธีการรับนะคะให้ทุกคนนะคะคลิกลิงก์ใต้คลิปค่ะ ในแต่ละคลิปนะคะที่มันเป็นไอเทมต่างๆค่ะ แล้วก็กด buy นะคะทุกคนเป็นปุ่มสีเขียวนะคะ หากว่าไม่เจอปุ่ม buy ค่ะทุกคนให้ทุกคนเนี่ย refresh หน้าจอนะคะจนกว่ามันจะขึ้นค่ะสำหรับวิธีการรับเพิ่มเติมค่ะทุกคนทุกคนสามารถดูได้จากคลิปนี้นะทุกคนมันจะมีตัวอย่างนะคะ พอเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะทุกคนยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปค่ะบ๊ายบาย